ใครโทรมารีบๆเลย คังโป้ย เอ้ยฮัลโหลคัง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่
เรื่องใหญ่อะไรแล้ว
เรื่องใหญ่เลยเนี่ย รู้ป่ะวันนี้วันอะไร
เรื่องอะไร
วันนี้วันอะไรรู้ไหม
วันนี้วันแซยิดพ่อคังเหรอ
โอ้แซยิกบ้าเลย วันนี้ครับ
อ้าววันอะไร
วันสัปดาห์รณรงค์รักสิ่งแวดล้อม
แล้วไง
รู้เรื่องมะเนี่ย
แล้วมาทำไมอ่ะ
ผมได้ข่าวมาพี่ ว่าพี่ตุ๋ยอ่ะเขาส่ง spy เข้ามาสอดแนมดูการทำงานของพวกเรา
สอดส่ง spy ดูการทำงานของเรา
ใช่
ดูที่ไหนอ่ะงานอ๋องานนี้ป่ะเนี่ยนี่ใต้โดมขาวเปล่า
โดมขาวพี่ตุ๋ยส่ง
โอ้นี่เว้ยเขาจัดบูธเพียบเลย
spy เข้ามาหาพวกเรา
เหรอ
เออ พี่ระวังตัวด้วยนะโอ้โหเป็นห่วงนะเนี่ย
มั่วเปล่า
ไม่มั่วโอ้โหผมชัวร์อยู่แล้วข่าวผมอะ
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้โดนพี่ตุ๋ยนะเนี่ย
เออก็โดนนะดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคังใจเย็นๆพี่มีแผน
มีแผนเหรอแผนอะไร
รับรองรอดฮะ
แผนยังไง
มี spy ใช่ไหม
เออ
เราก็เสนอหน้าไปให้ spy เห็นบ่อยๆในงานไง
รู้เหรอใครเป็น
นะ
spy อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเสนอหมดเลยมีใครในงานเสนอหน้าให้หมด
อ้าวตามใจ
เสนอไปนั่นแหละเดี๋ยว spy ต้องเห็นทีนี้
แล้วแต่
พอ spy เห็นเราใช่ไหม เขาก็รู้สึกผิดแล้วก็ต้องเดินมาบอกเราว่าโอ้ยน้องครับพี่ขอโทษนะน้องนะ
เออเออเอาเถอะพี่
พี่ไม่น่ามา spy น้องเลยพี่ไม่น่ามาสอดแนมเลยพี่ขอโทษจริงขอโทษเนี่ยเรียบร้อย
เออเออเออ
spy อยู่แล้ว
ครับ แล้วแต่พี่
งานถนัดพี่เสนอหน้าเนี่ย
เอ้ยพี่เดี๋ยวผมต้องวางก่อนพี่ติดภารกิจอยู่ฮัลโหล
ภารกิจอะไรเอ้ยคัง
ฮัลโหล ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ภารกิจอะไรไปไหนเนี่ย
ฮัลโหล
โดดงานใช่ไหม โดดงานใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่บอกโอ้ย โดดงานแน่นอนคังเดี๋ยวก่อนโดนแน่โดนพี่ตุ๋ยแน่คัง
พี่จ๊อบ ไงแกล้งผมมาเยอะ เอาคืนรู้เลยเป็นไง ฮะทำน้องเอาไว้หลายครั้งแล้วเดี๋ยวน้องเอาคืนรู้เลย สปายไม่มี โอ้ตายแล้วงงเงงงงเงงโอ้เดี๋ยวพี่ส่งคนมาช่วยเลย โอ้ ฮัลโหลพี่จ๊อบเหรอครับอยู่ไหนพี่อ่ะ นี่ผมอยู่ไหนรู้ไหมบางปะกงครับมากิจกรรมปลูกป่าชายเลนของกฟผ.เขา งานนี้ครับผมคอนเซปต์ชื่อว่า Think for Green รู้จักหรือเปล่า งานนี้นะครับกฟผ.ไม่ได้คิดอย่างเดียวพี่จ๊อบเขาลงมือทำด้วยเรียกว่าเป็นการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยกันเลยอย่างยั่งยืนด้วยโถ่เอ้ยไม่ยอมมาเนี่ยให้น้องมาคนเดียว กลับไปเดี๋ยวเอาเรื่องไปเล่าให้ฟังเต็มเลยโอเคนะ โอเคบ๊ายบาย
ในนามของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ตลอดจนหน่วยงานพันธมิตรที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติโครงการประชาอาสาปลูกป่า800 ล้านกล้า ขอขอบพระคุณท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
ครับผมแล้วนอกจากเราจะปลูกป่าชายเลนอย่างเดียวแล้วครับ นี่ครับ เราเอาปูมาปล่อยครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับว่าทำไมปูถึงทำไมเราต้องปล่อยปูครับผม
เพราะว่าปูเนี่ยมันเป็นปูที่อยู่ชายป่าชายเลนนะคะมันจะอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม
อ๋อ อ๋อครับผม
และอันนี้มันจะเป็นของประจำท้องถิ่นค่ะแถบมันจะมีปูเนี่ยเขาจะไม่อยู่ในที่น้ำจืดที่ดอนๆนะคะปูทะเลจะต้องอยู่ทะเลค่ะ
อ๋อครับ อ๋อนี่คือรักษาสมดุลให้ระบบนิเวศด้วยอ๋อครับผม
ค่ะใช่ใช่ใช่ปัจจุบันมันเริ่มสูญพันธุ์ไปแล้วเหลือน้อยเพราะเราจับกินกันตัวเล็กตัวน้อย
อ๋ออย่างนี้นี่เองฮะ
เราก็เลยต้องปล่อยคืนเพราะไปนี่เขาจะไปแพร่พันธุ์ค่ะ
ครับผม อ๋อแพร่พันธุ์ต่อไปนะฮะ
ค่ะไปแพร่พันธุ์ต่อ
ครับผมโอเคนะฮะนี่เรียกได้ว่า ได้บุญกันอย่างเต็มที่นะฮะ นี่เอามาทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับผม
102เกือบ200 กิโลค่ะประมาณ 200 กิโล
โอ้โห 200กิโลนะฮะ
ตอนนี้ตีซะตัวละเกี่ยวประมาณ20 30ตัวโลค่ะเราคำนวณดูนะคะว่าเราปล่อยเสร็จเนี่ย
30 ตัวลงโอ้โห 30 3โอ้
เราได้ปล่อยปูกี่ตัว
6,000 กว่าตัวได้
ค่ะค่ะ
โอ้โห อย่างเยอะฮะพี่ครับเดี๋ยวขอถามนิดนึงครับว่าทำไมถึงต้องผูกเชือกฟางไว้อย่างเงี้ยฮะ
ไม่ให้มันหนีบกันไงคะไม่ให้มันหนีบคนปล่อยด้วยถ้ามาก้ามอย่างนี้ไปจับมันได้ยังไงคะมันอ้าสองก้ามชูอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับแล้วแต่ตอนพอเราไปปล่อยแล้วเราจะตัดไหม
แล้วมันกัดกันเองด้วย ตัดค่ะตัดถ้าไม่ตัดเขาจะหากินไม่ได้ถ้าเราไม่มัดแบบนี้พอเอามาเนี่ยเขาจะกัดกันเอง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องตัดอยู่ดีใช่ไหมฮะ
คือเขาจะกัดกัดกันอย่างเงี้ยค่ะขาแข้งแหลกหมดเลย
ครับผม แล้วอย่างนี้ตอนผมไปเอาต้นกล้าอะไรไปปักมันจะมากัดผมไหมฮะเนี่ย
อ๋อไม่มาแล้วค่ะเขากลัวเราเหมือนกันเขากลัวเราจะกิน
อ๋อโอเคครับก็ขอบคุณคุณพี่มากนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาต้นกล้าก่อน
อ่าค่ะ อ่าโชคดีค่ะ
ครับผม โอเคครับขอบคุณ
ขอให้เป็นต้นกล้าต้นต่อไปที่เจริญงอกงามนะคะ
โอ้สาธุครับสาธุครับแหมตอนนี้ฮะเดี๋ยวไปเอาต้นกล้าก่อนนะครับ ตรง
คำถามแรกที่จะถามพี่ๆกฟผคือ
ครับผมในฐานะที่วันนี้ก็เป็นวันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโลกเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ที่กฟผเราครับก็จัดบูธด้วย
อืม
และอยากจะถามเกี่ยวกับบูธนี้ครับว่ารู้สึกยังไงครับผมดีไหมคึกคืนยังไงบ้างครับ
อืม
ก็รู้สึกดีนะคะ ก็แบบอย่างน้อยก็ทำให้คนในกฟผได้เข้ามาร่วมดูว่ากิจกรรมที่กฟผทำมีอะไรบ้าง
ค่ะ
นอกจากนี้ไม่ใช่แค่เพียงในกฟผยังมีซุ้มจากหน่วยงานข้างนอกด้วยค่ะ
อืม
อย่างเช่นสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย หรือว่ามหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยค่ะ
โอ้ยข้อมูลพี่เขาแน่นมากเลยอะแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่กฟผเนี่ยรณรงค์ให้รักษาสิ่งแวดล้อมคะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่ากฟผไม่ได้เพียงแค่เป็นผู้ผลิตอย่างเดียว แต่เรายังมองถึงว่าเราจะดูแลสิ่งแวดล้อมยังไง
อืม
ให้ไม่ให้ลดผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ ผลกระทบมันเกิดแน่ แต่จะทำยังไงที่จะลดหรือว่าชดเชยส่วนที่เขาเสียไปให้มากที่สุดนะคะ
ว้า
รู้ละเอียดอย่างนี้พี่มาจากแผนกไหนครับ
ฝ่ายสิ่งแวดล้อมโครงการค่ะ
นั่นไงนั่นไง
อันนั้นไงฝ่ายเดียวกันตรงนั้นนี่นะ
นั่นไง <laughs> แล้วแผนกของพี่นี่เกี่ยวข้องยังไงกับการรณรงค์สิ่งแวดล้อมบ้างครับ
ที่แผนกนะคะจะทำเกี่ยวกับมองด้านผลกระทบทางด้านสังคมอะค่ะก็นี่เลยค่ะก็ตรงตรงเลยค่ะกับงานวันนี้ที่จัดก็คือ อย่างที่พูดนะคะว่า เราสร้างเราไม่ได้สร้างอย่างเดียวเราไม่ได้ทำลายอย่างเดียวแต่เราก็ไปช่วยในส่วนที่เราสามารถทำได้อะค่ะ
อืมแล้วมีข้อเสนอแนะอะไรไหมคะกับการรณรงค์สิ่งรักษาสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมีไอเดียอะไรไหม
ไอเดียอะไรไหม
น่ะ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันค่ะเราช่วยในส่วนที่กฟผสามารถทำได้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ เห็นอกเห็นใจกันเนาะต่างคนต่างช่วยช่วยกันนะคะ
คือเราทำฝ่ายเดียวก็อาจไม่สำเร็จเนาะก็
อืม
ใช่ชุมชนก็ต้องมาช่วยด้วยคนข้างนอกด้วย
ต้อง ข้างนอกด้วย
อ่า
หน่วยงานต่างๆก็ร่วมมือกันนะคะ
ก็ต้องทั้งภายนอกภายใน
ใช่ค่ะ
นี่ครับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับผม ครับผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับท่านผู้อำนวยการฝ่ายนะครับเดี๋ยวท่านแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมอำพรแสงสุขดีนะครับผู้อำนวยการฝ่ายบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าบางปะกงครับ
ครับผมโอเคครับงั้นผมขอถามท่านสักนิดหนึ่งว่าประวัติความเป็นมาของการปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยมันมีประวัติความเป็นมายังไงครับท่าน
ครับ โครงการนี้จริงๆแล้วมันเป็นโครงการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับที่ปลูกต้นไม้
ครับผม
ไอ้ต้นกล้า8 ล้านต้น
ครับผม
นะครับ ก็ในส่วนนี้เองเนี่ยโรงไฟฟ้าบางปะกงก็ได้ อยู่ร่วมกับชุมชนนะครับแล้วก็มี ในชุมชนถิ่นนี้นะทำคลองตำหรุเนี่ยเขาก็มีการฟื้นฟูในเรื่องของป่าชายเลน
ครับผม
เราก็เลยเอาโครงการนี้เข้าไปร่วมกับโครงการปลูกป่าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับผม
นะครับ ในเรื่องแบบนี้เนี่ยเราต้องการที่จะโรงไฟฟ้าบางปะกงเราอยากจะอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืนนะฮะ
ฮะ
เพราะเราจะได้เป็นมิตรซึ่งกันและกันนะครับ
ครับผมแล้ววัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้คืออะไรครับผม
วัตถุประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้ก็คือหนึ่งก็คือเราได้สนับสนุนชุมชนแล้วก็เป็นการฟื้นฟูป่าชายเลนเพื่อที่จะ
ครับ
ให้มีพื้นที่ของพวกสัตว์วัยอ่อนได้มาอยู่ในช่วงของการฟื้นฟู
ครับผม
นะครับ
ครับแล้วอย่างนี้ผมถามนิดนึงครับว่าการปลูกป่าชายเลนเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับผม
ประโยชน์สิ่งแรกก็คือในเรื่องของการอนุบาลสัตว์วัยอ่อนนะครับ
อืมครับผม
และที่สำคัญจริงๆก็คือ ถ้าไม่มีป่าชายเลนเนี่ย เราจะเห็นว่าคลื่นลมที่มันซัดเข้ามาชายฝั่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียพื้นที่ออกไปเรื่อยๆ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นป่ากันชน
อืมครับ อ๋อครับ
เป็นป่ากันชนสำหรับ
ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำทะเลมันก็เข้ามาเรื่อยๆอ๋อครับผม
มันจะเข้ามากัดเซาะพื้นที่ ออกไปเรื่อยๆพื้นที่ของประเทศไทยเราก็จะหายไปหายไป
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับผมก็และนี่ท่านปลูกมาแล้วกี่ต้นครับเอาทั้งชีวิตเลยครับ
ครับ โอ้ ทั้งชีวิตนี่ไม่ได้นับนะว่า
เป็นร้อยร้อยต้นเรียกได้ว่าหลายครั้งแล้วว่างั้นเถอะครับ
ปลูกมาหลายครั้งนะครับ
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไม่รบกวนเวลาท่านแล้วนะครับก็ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ครับผมอยู่กับพนักงานกฟผกลุ่มหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ด้วย
อืม
ดูจากสภาพหน้าตาแล้วเนี่ย
คุณจะแรปเหรอคะ
ไม่ใช่
ผมอยู่กันอีกกลุ่มหนึ่งผมมา
มันสไตล์ผม
อ๋อมันเป็นสไตล์เหรอ
ครับผมแล้วทีนี้เราอยากจะรู้ว่าความคิดของพวกเขาเนี่ยเกี่ยวกับการรณรงค์สิ่งแวดล้อมของโลก
อืม
เป็นยังไงบ้าง
งั้นเรามาถามกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
คนแรกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งข้างๆ เอ๊ะ อันนี้เป็นกระจกแต่นั่งได้
วัยรุ่นคนแรกของเราฮะ
ค่ะ เอาวัยรุ่นคนแรกเลยนะคะ
ตอนไหน
สวัสดีค่ะ อยากจะรู้ว่าในการรักษาสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ มีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อก็จะคัดแยกขยะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เรื่องของการใช้ การสารเคมีอย่างพวกน้ำยาล้างจานหรืออะไรต่างๆก็จะเป็นน้ำยา
ค่ะ
ชีวภาพอะไรพวกนี้ค่ะค่ะ
อืม ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีใช่ไหมคะที่จะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะค่ะ สิ่งแวดล้อมค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแม่บ้านที่ดีค่ะ
เออ
โอ้ ผ่านมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
ชื่อยุ้ยเหรอคะ มีคนอยากรู้ชื่อเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้บอกเลย มีวิธีการยังไงในการที่จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมบ้างคะ
ก็จะพยายามเหมือนเวลาเราทานอาหารเราก็จะแบบทานให้หมดอะไรแบบเนี้ยค่ะคิดว่ามันก็น่าจะช่วยลดปริมาณขยะที่เราต้องทิ้งไปอะไรเงี้ย
ไม่กลัวอ้วนเหรอครับ
เห็นปะ
เนาะ
นี่คือวิธีการที่คนสวยเขาคิดกัน
เหรอ
เพราะคำพูดแรกคือฉันพูดก่อนแล้ววันนี้
อ๋อ
<laughs> เห็นไหมมีคนสวยอีกท่านนึงแล้วบอกว่าเราต้องกินข้าวให้หมด
อ่า
ถูกไหมคะ เพราะว่าเวลาอาหารมันเน่าเสียแล้วเนี่ยมันจะปล่อยก๊าซออกมา
ครับ
ถูกต้องใช่ไหมคะพี่
ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อประมาณนั้นขำอะไรคะ <laughs> อารมณ์ดีจังเลย ไปทางวัยรุ่นของคุณบ้างดีกว่าค่ะ
คนต่อไปเดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมขอเปลี่ยนท่านั่ง <laughs> เมื่อยมากเลย เอางี้ได้ไหมฮะ อย่างนี้นะ
ได้ครับได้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 
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อป๋องครับผม
มีวิธีการยังไงครับในการรณรงค์สิ่งแวดล้อมโลก
ครับ เนื่องจากว่า เราอยู่ในยุคเศรษฐกิจนะครับอย่างพอเพียงเวลาเราก็ต้องสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจเช่นเดียวกันเวลาเรากินเราก็ต้องพยายามกินให้
ครับ หมดน่าเหมือนเขาเป๊ะเลยพี่
หมดและที่สำคัญก็คือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้เราก็พยายามใช้ผลิตภัณฑ์ประหยัดไฟเบอร์5โดยเฉพาะของเราที่เราทำมานะครับหลอดประหยัดไฟต่างๆก็พยายามเปลี่ยนให้หมดแล้วก็เอามาติดให้หมดเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยอย่าง
ครับ
เวลาที่เขาทำมาเนี่ย เขาก็จะได้ สิ่งเหล่านี้กลับตอบแทนกลับไปด้วยกำไรต่างๆเราก็พยายามสนับสนุนไอ้ผลิตภัณฑ์เบอร์5แล้วก็ในส่วนที่มันประหยัดไฟตรงนี้
อืม ครับผม
ครับ
อีกคนนึงครับ สาวสวยคนสุดท้ายของเราครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมีนค่ะ
คุณมีนนะครับ
ค่ะก็
มีความคิดยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำอะค่ะเพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยจะต้องใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคแถมยังเป็นปัจจัยหลักในชีวิตนะคะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำคือไม่มีการทิ้งขยะลงน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับพวกสัตว์น้ำอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ครับ
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงหนอน คิดถึงแมลง คิดถึงนก คิดถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำ คิดถึงชีวิตที่อาศัยน้ำ คิดถึงลุงแช่ม เมียลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงค่าไฟที่ถูก คิดถึงพลังงานทางเลือก คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีก10 ปี อีก100 ปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดให้รอบด้าน คิดไปข้างหน้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย